ครับ ก็ผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ ข่าย3เซนนะครับ เนี่ย ก็ได้มา สัก โลกว่าๆครับ ครึ่งกระเป๋งเนี่ยครับ นี่ กระดี่หม้อครับนี่ครับกระดี่หม้อ ปลา ไส้ตันครับ3มุม ครับ นี่ก็ กระดี่นางฟ้า หางแดงครับ นี่ก็ปลาแปบครับปลาอีแปบปลาแปบครับ ปลาแปบ ก็ แขยง ครับ ปลาข้าวเม่านะฮะปลาข้าวเม่า ปลาหมอตาลครับ ปลาหมอตาลครับ ก็ประมาณนี้ครับปลาเบญจพรรณครับ ก็10 เซนก็ นี่ครับ ได้ปลานิลมา3ตัวครับ9เซนกับ10เซน9เซนไม่ติดสักตัวครับ นี่ครับ ก็ใหญ่ใช้ได้ครับ10เซนครับ นี่10เซนครับ ก็ติดน้อยครับวันนี้ครับขายห่าง9เซนกับ10เซนครับ เมื่อวานยังได้ เยอะกว่านี้หน่อยครับ นี่ฮะ ที่เดิมครับ หนองอิปิครับ แหล่งทำมาหากินครับลงข่าย ทั้งปีครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนครับ นี่แหละครับ น้ำก็คงไม่ขึ้นเพิ่มแล้วครับทุ่งก็ไม่ท่วมแล้ว เพราะก็เริ่มทำนากันแล้วครับ เราก็อดลงข่ายกลางทุ่งกันครับ นี่ครับ บรรยากาศหนองอิปิครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยครับผม ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ